สวัสดีครับ เมื่อประมาณ10 ปีก่อน สมัยที่ผมเปิดบริษัทใหม่ๆ ผมก็เคยได้พบเจอกับเรื่องราวน่ากลัว จากการไปทำงานในที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านอาหารเก่า โดยที่เรื่องราวในครั้งนั้น ผมก็ต้องบอกเลยครับว่า มันก็ได้ทำให้ผมหลอน และสะเทือนใจมากที่สุด ครั้งหนึ่งในชีวิตของผม ย้อนกลับไปในตอนนั้น เมื่อประมาณสัก10 ปีก่อน ผมได้เปิดบริษัทโฆษณา เป็น production house เล็กๆ ที่รับงานตัดต่อ รับงานถ่ายวิดีโอ และรับจ้างถ่ายหนังโฆษณาทั่วๆไป ในช่วงที่เกิดเหตุในตอนนั้น มันก็เป็นช่วงวันสิ้นปีครับ ซึ่งเป็นช่วงก่อนที่จะหยุดยาว โดยที่มันก็มีลูกค้ากลุ่มหนึ่ง ที่อยากจะขายผลิตภัณฑ์ ก็ได้มาจ้างบริษัทของผม ถ่ายโฆษณาเล็กๆ พร้อมกับตัดต่อ เพื่อออกอากาศในช่องทางออนไลน์ ในตอนนั้น ลูกค้าก็มีงบไม่สูงมาก แต่หลังจากที่ประชุมกัน ลูกค้าก็มีสถานที่ให้ แล้วก็พร้อมจะพอใจ ในคุณภาพตามงบของงาน ผมก็เลยตัดสินใจครับ ว่าผมจะรับงานนั้น พวกเราก็เลยตกลงกัน แล้วก็นัดวัน เพื่อจะเข้าไปถ่ายงาน จนเวลาก็ผ่านไป หลังจากที่เคลียร์คิวเสร็จ ตกลงกับลูกค้าได้วันที่ตรงกัน มันก็ถึงวันออกกองครับ ซึ่งจาก GPS ที่ลูกค้าให้มา มันก็ต้องออกไปที่อีกจังหวัดหนึ่ง ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากภาคกลาง โดยที่ผมก็ขอไม่บอกชื่อจังหวัดนะครับ แต่ผมก็บอกใบ้ให้ว่า มันเป็นจังหวัดชื่อดัง และอยู่ในเขตจังหวัดที่เป็นน้ำกร่อย พวกเราก็ออกกันตั้งแต่เช้า โดยที่ผมกับทีมงานก็ขับรถไปด้วยกัน2 คัน ส่วนลูกค้าก็ขับแยกกันไป และจนกระทั่งพวกเราไปถึง ซึ่งสิ่งที่ผมเห็น มันก็เป็นสถานที่ที่น่าสนใจ และค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัว ลักษณะเหมือนกับเป็นร้านอาหาร ที่ตั้งอยู่ใกล้กับแม่น้ำ แต่ทว่าในวันนั้น พวกเขาก็ไม่ได้เปิดให้บริการ หลังจากที่ไปถึง ผมกับทีมงานก็จอดรถ แล้วก็ช่วยกันเซ็ตของต่างๆซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นการเซ็ตฉากเซ็ตไฟง่ายๆตามงบที่ลูกค้าให้มา จนกระทั่งนักแสดงมาถึง พวกเราก็เริ่มถ่ายกัน ในวันนั้น พวกเราก็ถ่ายกันตั้งแต่ช่วงสาย พักกองในตอนเที่ยง แล้วก็ถ่ายต่อลากยาวไปถึงเย็น จนกระทั่งทุกอย่างเสร็จ ทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี ซึ่งลูกค้าก็บอกครับ ว่างานจะใช้ช่วงเดือนหน้า ให้ผมมีเวลาทำได้ตามสบาย โดยที่เขาก็จะขอกลับก่อน แล้วก็บอกว่าถ้าผมเก็บของเสร็จ และถ้าหากว่าผมจะกลับออกไป ก็ฝากแค่ปิดประตูรั้ว แล้วเดี๋ยวเจ้าของสถานที่ เขาก็จะให้แม่บ้าน เข้ามาล็อกประตูให้เอง ผมก็ตกลงตามนั้นครับ แล้วก็ยกมือไหว้ลูกค้า ก่อนที่เขาจะแยกย้ายกลับไป ในตอนนั้น พวกเราก็เก็บของไปเรื่อยๆครับ โดยที่ผมก็คุยกับน้องที่อยู่ในทีม ว่าขาดเหลืออะไรอีกหรือเปล่า ซึ่งพวกน้องมันก็บอกครับ ว่าจากสคริปต์มันก็น่าจะครบแล้ว ผมก็เลยบอกน้องอีกคนหนึ่งครับ ว่าถ้าแบบนั้นก็ดีเลย ถ้างั้นผมก็ฝากหน่อย ฝากให้ไอเตอร์หยิบกล้องเข้าไป เอาไปถ่ายอินเสิร์ตทางด้านหลัง เพื่อเอามาใช้ตอนตัดงาน ส่วนข้าวของต่างๆ พวกผมกับคนที่เหลือ ก็จะช่วยกันเก็บเอง เต้ย พี่ฝากหน่อย เข้าไปถ่ายมาให้หน่อย แต่ไม่ต้องถ่ายมาเยอะมาก คัดมาแค่ช็อตสวยๆก็พอ หลังจากนั้น ไอ้เต้ยมันก็ลุกขึ้นครับ แล้วก็ทำท่ายกมือขึ้นมา2 นิ้ว ก่อนจะตะเบะเหมือนกับว่าโอเค แล้วมันก็หยิบกล้องตัวหนึ่ง เดินเข้าไปทางด้านหลัง จนเวลาก็ผ่านไป ที่น่าจะผ่านไปเกือบชั่วโมง ที่ทุกคนก็เก็บของเสร็จ ผมก็เลยจะขับรถกลับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ เมื่อผมขึ้นไปนั่งสตาร์ทรถ น้องอีกคนก็บอกกับผมว่า พี่ครับ พี่เต้ยเข้าไปถ่ายอินเสิร์ตทางด้านหลัง และยังไม่กลับออกมา ผมก็งงครับ เพราะมันไปตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืด จนกระทั่งถึงช่วงฟ้ามืด มันก็ผ่านไปเกือบชั่วโมง ผมก็เลยบอกให้เอารถอีกคัน ที่เป็นทีมไฟ ล่วงหน้ากลับออฟฟิศกันไปก่อน ถึงตอนนั้น เราก็เหลือกันอยู่5คนครับ ซึ่งรวมทั้งไอ้เต้ย ที่เดินเข้าไปถ่ายอินเสิร์ต โดยที่ผมก็ยืนสูบบุหรี่ อยู่กับน้องอีก3คน จนเวลาก็ผ่านไปค่อนข้างนาน ซึ่งมันก็นานแบบชนิดที่ว่า มันไม่น่าจะปกติ กับช่วงเวลาที่มันหายไป เฮ้ย พวกเอ็งลองไปดูสิ มันถ่ายอะไรของมัน ทำไมมันนานขนาดนั้น ผมก็บอกให้น้องอีก3คน ที่ยืนอยู่ด้วยกัน เข้าไปตามไอ้เต้ยครับ โดยที่ผมก็ดับบุหรี่ แล้วก็เดินตามไปด้วยเช่นกัน แต่ทว่า เมื่อพวกเราเดินเข้าไปเรื่อยๆครับ และสิ่งที่พวกเราเห็น มันก็ไม่มีเลยครับ มันไม่มีไอ้เต้ย ซึ่งไม่ว่าจะหาตรงไหน มันก็ไม่มีไอ้เต้ยจริงๆ ในตอนนั้น พวกเราก็ยืนเกาหัวเลยครับ เพราะว่างงกับสิ่งที่เกิดขึ้น น้องคนหนึ่งก็เลยบอกว่า พี่เต้ยกลับไปเที่ยวรถแล้วหรือเปล่า หรืออาจจะเดินสวนกลับออกไปอีกทาง พวกเราก็เลยเดินกันกลับออกมาครับ และเมื่อพวกเราเดินกลับมาถึง มันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ ที่พวกเราก็โล่งใจ เมื่อพวกเราได้เห็นว่าไอ้เต้ย มันกลับมาเที่ยวรถแล้วจริงๆ จนหลังจากนั้น ผมก็บอกให้ทุกคนขึ้นรถ แต่สิ่งที่ผมเห็นครับ ผมก็เห็นไอ้เต้ย มันยืนเอาศอก พิงกับท้ายรถ SUV ทางด้านหลัง ลักษณะเหมือนกับมันไม่สบาย ผมก็เลยถามว่ามันไหวไหม ซึ่งมันก็บอกว่ามันไหว ผมก็เลยบอกให้มันขึ้นรถ แล้วผมก็ขับรถออกมา หลังจากที่ผมขับรถออกมาสักพัก ที่ทุกคนต่างก็สนุก เปิดเพลงร้องกันเสียงดัง ที่งานสุดท้ายเสร็จ ก่อนที่จะได้หยุดยาว แต่หลังจากที่ผมมองกระจกมองหลัง ผมก็สังเกตได้ว่า อยู่ๆผมก็เห็นไอ้เต้ย มันก็มีอาการที่ผิดแปลกไป ผมเห็นเหมือนกับว่ามันไม่สบาย หน้าของมันซีดเผือด เอามือมาปิดที่ปากของตัวเอง เหมือนกับว่ามันจะอ้วกออกมา เต้ย เป็นอะไร ไหวไหม ผมคลื่นไส้ครับพี่ มันแน่นหน้าอกไปหมด ผมขอถุงสักใบได้ไหมครับ หลังจากที่ไอ้เต้ยพูดแบบนั้น ผมก็เบาเสียงเพลงลง ก่อนน้องๆที่นั่งอยู่ที่เบาะหลังด้วยกัน มันก็พยายามหาถุง มาให้ไอ้เต้ยใบหนึ่ง และสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ทันทีหลังจากที่ไอ้เต้ยมันได้ถุง มันก็ก้มหน้าลงไป แล้วมันก็อ้วกออกมาในทันที สิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้น ไอ้เต้ยมันอ้วกออกมาเยอะมากเลยครับ ซึ่งถ้าหากไม่คิดอะไร มันก็อาจจะไม่สบาย จากการตื่นเช้า หรือจากการเมารถทั่วๆไป แต่คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้น มันก็ทำให้ผมรู้สึกแปลก เพราะสิ่งที่มันอ้วกออกมา มันก็กลับเป็นน้ำขุ่นๆ มีกลิ่นที่เหม็นคาว มีลักษณะคล้ายๆกับโคลน โดยที่มันก็อ้วกใส่ถุงใบแรกจนเต็ม จนน้องๆที่นั่งอยู่ทางด้านหลัง ก็ต้องหาถุงให้มันอีกใบ ในวันนั้น ตลอดทางที่กลับมา มันก็ไม่พูดไม่จาเลยครับ มันเอาแต่นั่งหน้าซีด ส่วนผมก็เลยต้องเปิดกระจก เพื่อระบายกลิ่นที่มันอ้วกออกมา จนเวลาก็ผ่านไป น่าจะประมาณ1 ชั่วโมงกว่าๆผมก็ขับรถกลับมาถึงออฟฟิศ ซึ่งหลังจากที่ผมจอดรถ ผมก็เลยบอกให้มันไปหาหมอ ส่วนเรื่องข้าวของต่างๆ เดี๋ยวผมกับคนที่เหลือ รวมทั้งทีมไฟที่กลับมาก่อนหน้า ก็จะจัดการกันเอง ในคืนนั้น หลังจากที่เก็บของกันเสร็จ พวกเราก็แยกย้ายกัน ก่อนที่จะหยุดยาวในช่วงของวันหยุดเทศกาล เวลาก็ผ่านไปเกือบ1 สัปดาห์ ที่ผมปิดออฟฟิศให้น้องๆทุกคน ได้ไปเที่ยวพักผ่อนกัน จนมันก็ถึงวันที่เราเริ่มทำงาน พวกเราหลายๆคน ก็ซื้อของฝาก ซื้อขนม เอามานั่งกินด้วยกัน แต่ทว่าในวันนั้น หลังจากที่ทุกคนมากันครบ พวกเราก็พบว่า ไอ้เต้ยมันก็ยังไม่มา ซึ่งผมก็คิดว่าไม่เป็นไร มันคงอาจจะไม่สบาย ยังไม่หาย หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่น่าจะมีสาเหตุที่สำคัญ ที่ทำให้มันยังไม่กลับมา จนเวลาก็ผ่านไปอีก 3-4 วัน ที่มันไม่มาเลยครับ ซึ่งก็ถึงเวลาที่ต้องเอางานที่ถ่าย ในช่วงก่อนวันหยุด เอามาเริ่มตัดต่อ แต่น้องที่เป็นตัดต่อมันก็บอกครับ ว่าไฟล์ภาพอีกกล้องหนึ่ง ที่ไม่ใช่กล้องหลัก มันก็อยู่ในกล้องที่ไอ้เต้ยถ่าย และมันน่าจะหยิบติดมือ กลับบ้านไปด้วยในวันนั้น ผมก็เลยโทรหาไอ้เต้ยครับ ซึ่งก็รอสักพักหนึ่ง มันก็รับโทรศัพท์ ผมก็เลยถามกับมันว่า มันเป็นยังไง มันหายหรือยัง ทำไมถึงไม่มาทำงาน แต่สิ่งที่มันตอบกลับมาครับ มันก็กลับถามกับผมว่า มันถามว่ามันเป็นอะไร ตอนนี้มันอยู่ที่ไหน มันแน่นหน้าอกไปหมด ซึ่งจากลักษณะน้ำเสียงของมัน มันก็เหมือนกับคนเมา ผมก็เลยเริ่มไม่พอใจ แล้วก็บอกกับมันว่า ให้มันไปพักก่อน ส่างเมาเมื่อไหร่ ก็ให้มันค่อยโทรกลับมา แต่ก่อนที่ผมจะวาง ผมก็พูดทิ้งท้ายเอาไว้นะครับ ว่าให้มันรีบเอากล้องกลับมา เพราะคนอื่นเขาจะรีบทำงานกัน น้องอีกคนจะได้เอามาตัดต่อ เพื่อจะได้ส่งงานให้ลูกค้าดู ในวันนั้น ผมก็วางโทรศัพท์ไป โดยที่ไม่คิดอะไร จนเวลาก็ผ่านไปจนถึงช่วงเช้าของอีกวัน ผมก็เข้ามาทำงาน แล้วผมก็พบว่า ผมได้เห็นของสิ่งหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือกล้อง DSLR ตัวที่ไอ้เต้ยเอาไปถ่าย ได้วางอยู่ที่หน้าออฟฟิศ แต่คุณผู้ฟังครับ แต่ทว่ากล้องตัวนั้น มันก็กลับเสียหาย มันเลอะไปด้วยโคลน มีคราบน้ำซึมอยู่ที่ขอบยาง และหลังจากที่ผมแกะ memory ออกมา แล้วผมก็พบว่า ไฟล์ภาพที่ถ่ายในวันนั้น มันก็เสียหาย แล้วก็หายไปทั้งหมด ผมกุมขมับเลยครับ ซึ่งผมก็ถึงบางอ้อในทันที ว่าทำไมไอ้เต้ยถึงไม่มาทำงาน ซึ่งก็เพราะมันทำกล้องราคาหลักแสนบาท รวมถึงไฟล์ที่อยู่ในกล้อง เสียหายไปทั้งหมด ในบ่ายวันนั้น ผมก็คุยกับน้องๆในออฟฟิศ ซึ่งทุกคนก็อึ้งนะครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งๆที่มันเป็นตากล้องมือหนึ่ง แต่กลับละทิ้งหนีความผิด ไม่รับผิดชอบ และสร้างความเสียหายให้กับเพื่อนร่วมงาน โดยที่ทุกคนก็คิดกันว่า ไอ้เต้ยก็คงจะเอากล้องกลับมาวาง แล้วมันก็รีบหนีไป จนหลังจากนั้น พวกเราก็เลยต้องวางแผนกันใหม่ เพื่อถ่ายซีนที่หายไป ผมก็เลยต้องคุยกับลูกค้า เพื่อจะขอใช้สถานที่ แล้วก็ขอยืดเวลาออกไป ซึ่งผมก็ยังโชคดีครับ ที่ลูกค้าก็เห็นใจ แล้วก็นัดวันถ่ายใหม่ให้กับเรา จนเวลาก็ผ่านไปเกือบ1 สัปดาห์ ก็ถึงวันที่นัดกันถ่ายใหม่ พวกเราก็เลยเข้าไปกันที่เดิม ซึ่งเมื่อพวกเราไปถึง พวกเราก็ตั้งกล้อง เซตฉากเซตไฟอะไรไป แต่ในตอนนั้นเองครับ ที่ผมยืนอยู่หน้าเซต เพื่อมองดูความเรียบร้อย แล้วมันก็ปรากฏว่า มันก็มีน้องคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่ทางด้านหลังของผม มันก็สะกิดหลังของผม แล้วมันก็ถามกับผมว่า พี่ ตกลงว่ากล้องหลัก พี่ให้พี่เต้ยมาถ่ายเหรอครับ หืม เต้ยอะไรอีก พี่ไม่เอาแล้ว คนไม่รับผิดชอบแบบนั้น เสียแรงจริงๆ ที่อุตส่าห์อยู่กันมาตั้งนาน หลังจากที่ผมตอบออกไป น้องที่ยืนอยู่ข้างหลังของผม มันก็สวนขึ้นมาเลยครับ โดยที่มันได้บอกกับผมว่า แล้วนั่น พี่เต้ยแกมาได้อย่างไร ทำไมถึงเดินอยู่ตรงนั้น ผมก็เลยถามเลยครับ ว่ามันเดินอยู่ที่ไหน ก่อนที่น้องมันจะชี้ไป แล้วมันก็บอกกับผมว่า เมื่อสักครู่นี้ เมื่อประมาณไม่ถึง5 นาที มันก็เห็นพี่เต้ย มาเดินดูอยู่ด้านหลังกล้อง แล้วก็เดินเข้าไปด้านใน ผมก็เลยถามย้ำเลยครับ ว่ามันเห็นไอ้เต้ยจริงๆหรือ ซึ่งมันก็บอกว่าจริง ผมก็เลยให้มันพาเดินเข้าไปดู ว่ามันเห็นไอ้เต้ยเดินไปทางไหน ซึ่งถ้าหากว่าไม่มีจริง ผมก็คงจะดุและว่ามัน แต่ในตอนนั้นเองครับ น้องที่เดินนำหน้าของผมไป มันก็มั่นใจมากเลยครับ โดยที่มันก็เดินไปทางด้านหลัง และสิ่งที่เกิดขึ้นครับ หลังจากที่ผมกับมัน เดินเข้าไปด้วยกันไม่ไกล ผมก็ได้กลิ่นเลยครับ และเมื่อผมเดินเข้าไปอีกนิด สิ่งที่ผมเห็น มันก็ทำเอาผมแทบขาดสติ เมื่อผมเห็นว่าไอ้เต้ย มันนอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ ในสภาพที่บวมอืด ขาติดอยู่กับพงหญ้า ซึ่งมันก็น่าจะเสียชีวิต มาแล้วมากกว่า1 สัปดาห์ ผมช็อกมากเลยครับ กับภาพที่ผมเห็น ผมแทบไม่อยากเชื่อว่าเป็นความจริง จนน้องๆในทีมก็วิ่งมาดูกัน ซึ่งทุกคนต่างก็ตกใจ บางคนก็ร้องไห้ออกมา และจนกระทั่งตำรวจมาถึง พวกเขาก็บอกครับ ว่ามันน่าจะพลัดตกลงมา เพราะตลิ่งตรงนี้มันชัน มีสภาพที่ค่อนข้างลื่น รวมทั้งน้ำในแม่น้ำ บางครั้งมันก็ไหลแรง บางครั้งก็เป็นน้ำวน ซึ่งถ้าหากว่ามันตกลงไป มันก็คงจะไม่รอดอย่างแน่นอน แต่มันก็ยังโชคดี ที่ขามันติดกับพงหญ้า เพราะถ้าหากว่ามันไม่ติดอะไร มันก็คงจะลอยไปไกล ไปขึ้นฝั่งที่อีกจังหวัดอย่างแน่นอน จนเมื่อผมฟังจบ ผมก็น้ำตาซึมเลยครับ แต่ในตอนนั้นเองครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ทำท่าทีเหมือนจะเดินออกไป ก็กลับเดินกลับเข้ามา แล้วก็บอกกับผมว่า เรื่องราวทั้งหมด ที่เขาบอกกับผมมา มันเป็นเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ แล้วผม อยากฟังเรื่องราวทั้งหมด แบบไม่ใช่วิทยาศาสตร์ ดูบ้างหรือไม่ ผมก็อึ้งเลยครับ แล้วก็บอกให้เขาเล่าให้ฟัง โดยที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาก็บอกกับผมว่าที่เขาอยากเล่าให้ฟัง เพราะเขาไม่อยากให้พวกผม เข้ามาที่ตรงนี้อีก โดยที่เขาก็เล่าให้ฟังว่าที่ตรงนั้น มันก็เป็นร้านอาหารเก่า ที่ไม่ได้เพิ่งปิด แต่ปิดมานานแล้วกว่า5 ปี เพราะว่าที่ตรงนั้น มันก็มีคนมาเสียชีวิตบ่อย น่าจะเสียมาแล้วมากกว่า10 ศพ โดยที่ทั้งหมด ก็มาจากการจมน้ำ ซึ่งก็มีทั้งเด็กเสิร์ฟ มีทั้งลูกค้า มีทั้งแขกที่มาจัดงานสังสรรค์กัน มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย บางคนก็เป็นเด็ก โดยที่ทุกคนก็ตายแบบงงๆ จนเจ้าของร้าน ก็เอาเสื้อชูชีพมาถวาย มาห้อยเอาไว้กับต้นไม้ แต่มันก็ไม่ช่วยอะไร จนในที่สุด เขาก็ทนกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ไหว ก็เลยต้องตัดสินใจ ปิดร้านอาหารของเขาไป ส่วนทางด้านของผม งานนั้นก็เลยไม่ได้ออนเลยครับ แล้วลูกค้าก็ไม่ขอทำต่อ เพราะต่างก็เศร้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยที่ผมเอง ก็มีความรู้สึกผิดอยู่ในใจ แล้วผมก็สงสารมันมาก ที่ผมใช้ให้ไอ้เต้ย เข้าไปถ่ายงานที่ตรงนั้น ซึ่งผมก็มานั่งคิดนะครับ ว่าตอนที่นั่งรถกลับมา แล้วก็เห็นมันอ้วกออกมา มีลักษณะที่คล้ายกับโคลน มันก็น่าจะเสียชีวิตไปแล้ว รวมถึงตอนที่ผมโทรไปหามัน แล้วมันก็งง ว่ามันอยู่ที่ไหน เหมือนกับมันไม่รู้ว่ามันตาย มันก็น่าจะยังไม่รู้ตัว และในที่สุด จากที่ผมคิดว่า ไอ้เต้ยไม่มีความรับผิดชอบ มันก็ไม่น่าจะใช่ความจริงเลยครับ แต่ทุกอย่างก็น่าจะตรงข้ามกัน เพราะขนาดตอนที่มันตาย มันก็ยังพยายามเอากล้องมาคืน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นไปได้อย่างไร ซึ่งถึงแม้กล้องมันจะพัง มันจะเลอะไปด้วยน้ำ เลอะไปด้วยโคลนก็ตาม รวมถึงวันที่เราถ่ายกันใหม่ ซึ่งสิ่งที่น้องอีกคนเห็น ว่ามันมายืนอยู่หลังกล้อง ผมก็คิดนะครับ ว่าด้วยความที่มันเป็นตากล้องมือหนึ่ง มันก็เลยมาเช็คกล้องให้กับพวกเรา รวมทั้งจิตสุดท้ายของมัน มันก็น่าจะอยากทำงาน และไม่ได้อยากจากพวกเราไป